เดี๋ยวเราฟังเสียงท่อแท้กันนะครับ บอกไว้เลยว่าท่อแท้ไม่ว่าจะอยู่กับรถอะไรเสียงก็เพราะนะครับ สวัสดีครับผมบีนะครับจากร้าน SaleBike Rama2ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการรีวิวรถต่างๆภายในร้านครับวันนี้จัดให้แบบพิเศษนะครับสำหรับคนที่อยากมีรถบิ๊กไบค์ไว้ในครอบครองอยากเป็นเจ้าของงบแต่งบไม่สูงนะครับวันนี้จะพามาชมกับรถบิ๊กไบค์ขนาด 500 ซีซีครับที่ออกตัวไว้เลยว่าราคาไม่ต่างจากรถ 300 ซีซีนะครับจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับของค่ายไหนเดี๋ยวเราไปดูในคลิปตัวเต็มกันดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราฝากกด subscribe กดแชร์และกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปตัวเต็มกันครับ โอเคครับผมตามที่บอกไว้ต้นคลิปเลยว่าวันนี้จะพามาชมกับรถบิ๊กไบค์ขนาด 500 ซีซีนะครับวันนี้จะพามาชมกับรุ่นนี้เลยครับผม Honda CB 500F นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2015 ครับตัวรถสีเดิมสวยใสจากโรงงานของแต่งคันนี้บอกได้เลยว่าจัดจ้านแน่นอนนะครับมาเต็มทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดของแต่ง Biker นะครับ crash bar ท่อแท้นะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคาก่อนเลยนะครับว่าราคาที่ผมบอกไว้ไม่ถึงแสนราคาจะเปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม ราคานะครับสำหรับเจ้าตัว Honda CB 500F ปี 2015 คันนี้นะครับเปิดเพียงแค่ 79,000 บาทครับการจัดไฟแนนซ์นะครับดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้นเองครับตารางการผ่อนนะครับเริ่มต้นที่ 24 เดือนครับงวดละ 3,745 บาทครับในส่วนของ 36 เดือนนะครับ 2,705 บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์นะครับลด 50% นะครับเหลือเพียงแค่ 6,000 บาทจบทุกขั้นตอนนะครับผม โอเคครับผมก็ฟังราคากันไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวรถแบบเต็มๆกันบ้างดีกว่าครับพร้อมเจาะลึกสภาพตัวรถเลขไมล์ของแต่งต่างๆของตัวรถที่ให้มาว่ามีอะไรมาบ้างนะครับผม อันดับแรกนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนตัวเลขไมล์ก่อนเลยนิดนึงนะครับขออนุญาตไปกุญแจครับเลขไมล์ตัวนี้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 28,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับตัวรถจบๆครับเรา service ให้เรียบร้อยพร้อมใช้สุดๆนะครับตัวรถคันนี้เราบอกได้เลยว่ากล้ารับประกันว่าไม่มีล้มหนักไม่มีชนแน่นอนนะครับมาดูของแต่งกันบ้างดีกว่าว่าของแต่งที่ให้มาที่ผมบอกไว้ว่าจัดจ้านจัดเต็มมีอะไรบ้างครับไล่ตั้งแต่ครึ่งชุดบนก่อนเลยครับในส่วนของแต่งที่เป็นของ Biker นะครับไล่มาตั้งแต่ในส่วนของตัว balance แฮนด์ด้านบนครับผมฝาครอบกระปุกปั๊มเบรกด้านบนครับมือเบรกมือคลัตช์นะครับตัวนี้เป็นของงาน CNC นะครับสามารถปรับได้ถึง 6 ระดับครับไล่มาอีกนิดนึงคือตุ้มปลายแฮนด์ครับเป็นของ Biker เช่นกันนะครับผมน็อตอุดหัวโช้คครับตัวนี้เป็นของ Biker นะครับสามารถปรับตั้ง rebound โช้คหน้าได้นะครับไล่มาดูในส่วนของด้านหน้าครับผมในส่วนของด้านหน้าครับตัวนี้มาพร้อมกับชิวหน้าพร้อมขายึดชิวนะครับตรงรุ่นสำหรับ CB 500F เลยนะครับโดยเฉพาะเลยการ์ดไฟหน้าตะแกรงนะครับกันหินดีดไฟหน้านะครับผมและมาดูในส่วนของด้านหน้าครับถัดจากไฟหน้าลงมาครับในส่วนตัวบังโคลนด้านหน้านะครับมาพร้อมกับตัวน็อตนะครับที่เป็นกันล้มบังโคลนและโช้คนะครับตัวนี้นะครับสังเกตดูว่าน็อตตัวนี้จะเป็นกันล้มยื่นออกมานะครับป้องกันเวลาเกิดอุบัติเหตุไม่ให้โช้คเสียหายนั่นเองครับถัดมาอีกนิดนึงจะเป็นในส่วนตัว balance โช้คครับที่เป็นของ Biker เช่นกันนะครับนอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับตัวการ์ดเบรกนะครับตัวนี้กันรอยปั๊มเบรกด้านล่างนะครับตรงรุ่นเช่นกันนะครับไล่มาดูอุปกรณ์ safety ของตัวรถครับอีกหนึ่งอย่างครับที่บอกได้เลยว่าขาดไม่ได้นะครับในส่วนของตัวการ์ดหม้อน้ำครับตัวนี้ นะครับเป็นการ์ดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นเช่นกันนะครับสีเงินครับตรงรุ่นโดยเฉพาะเลยป้องกันหินกระเด็นนะครับเวลาที่ออกทริปไกลๆต่างจังหวัดนะครับผมไล่มาดูถัดอีกนิดนึงครับในส่วนของตัว crash bar ครับตัวนี้ crash bar เป็น crash bar แต่งตรงรุ่นนะครับสังเกตดูว่าหูยึดจะตรงเข้าเฟรมทุกจุดนะครับ save ตัวรถได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ไล่มาดูด้านล่างครับผมถัดจาก crash bar ลงมานิดนึงครับจะเป็นอกล่างแต่งนะครับตัวนี้นะครับเดิมจากศูนย์จะมีแค่แผ่นเหล็กกั้นตัวนี้มาให้นะครับ ไฮไลท์ของคันนี้ที่ผมบอกไว้เลยครับผมตัวนี้นะครับมาพร้อมกับท่อแต่งนะครับตัวนี้ของ Two Butter นะครับบอกเลยว่าเสียงเพราะมากๆนะครับขี่มันๆนะครับเครื่องจบๆครับระบบไฟตัวนี้เราไล่ครบจบมาแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวฟังเสียงท่อด้านนอกกันดีกว่าว่าทำไมผมถึงบอกว่าเสียงเพราะมากๆนะครับถ้าพร้อมแล้วไปฟังเสียงท่อกันครับโอเคครับผมเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับรวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถแล้วฟังเสียงท่อนะครับที่บอกไว้ว่าท่อเพราะเสียงจะเป็นยังไงนะครับขออนุญาตเปิดกุญแจก่อนเลย โอเคครับขออนุญาตสตาร์ทดูนิดนึงนะครับ ระบบไฟตัวนี้ติดครบนะครับใช้ได้หมดทุกจุดครับไฟสูงไฟต่ำใช้ได้แต่ดังปกตินะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องให้ดูนิดนึง โอเคครับผมเดี๋ยววนดูรอบรถกันดีกว่าครับ โอเคครับเดี๋ยววนดูรอบคันกันดีกว่านะครับผม ตัวรถตามที่แจ้งนะครับสีเดิมสวยใสครับมาพร้อมกับสติ๊กเกอร์ขอบล้อนะครับสีเขียวสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้หล่อๆเลย ของแต่ง Biker จัดเต็มนะครับเดี๋ยวดูรอบกันนิดนึงนะครับ ขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนะครับ รอบการทำงานปกตินะครับผมระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำใช้ได้ไฟมาใหม่ใช้ได้นะครับของแต่ง Biker หลายจุดกันเลยทีเดียว เครื่องจบๆครับตัวนี้เครื่องเงียบนะครับ service ให้เรียบร้อยพร้อมใช้แล้วนะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ บอกได้เลยว่าเสียงพอๆครับตัวนี้ยางหน้าหลังยังใช้ได้อยู่นะครับผมยังไม่ต้องเปลี่ยนครับ รถที่เรียกว่าพร้อมขี่นะครับ ระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุดเลย โซ่เตอร์เหลือครับยังใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้ crash bar นะครับหูยึดเข้าตรง กับเฟรมทุกจุดนะครับ เบรกมือคลัตช์แต่งตัวไปแฮนด์แต่งครับชิวหน้าครับตะแกรงไฟหน้าครับตัวนี้มาหล่อๆเลยครับ โอเคครับผม ขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวกับเจ้าตัว Honda CB 500F คันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนสามารถกดดูที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ